สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราถักตันไปรอบสุดท้ายเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะพันเข็มแล้วก็ถักตันรอบสุดท้ายแล้วก็มาถึงเส้นสีแดง แล้วครูใหม่ก็จะพาเพื่อนๆใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ วัดลง ให้เราถักตันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถักตันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อนๆยังไม่ถึง 2.2 นิ้วนะคะ ขาดอยู่รอบหนึ่งนะคะ เรามาทำต่อเลย รอบนี้ก็ถักตันแบบธรรมดานะเพื่อนๆ ทำไมถึงเปลี่ยนจากพันเข็มมาถักตัน เพราะว่าที่เราจะล็อกเนี่ย เราถักตันงานมันจะแน่นขึ้น ตัวล็อกฝาบาตรมันจะแน่นขึ้น แล้วมันก็จะทำให้ไม่หลุดนะคะ เวลาเราล็อก มันจะไม่ดีดกลับนะคะ เราก็ถักให้มือเราแน่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือรอบนี้ก็ถักธรรมดานะคะ ตันแบบธรรมดาไม่ต้องใส่อะไร ไม่มีแขไม่มีอะไร นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถักไปเรื่อยๆเลยจนรอบ แล้วก็มาถึงสีแดงนะคะเพื่อนๆ ไหนล่ะสีแดง <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม สีแดงตัวนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันรอบหน้านะคะ ครบรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ถักเพลินเลยครูใหม่ <laughs> พอเราถักครบรอบแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ 2.2 นิ้วพอดีเห็นไหมคะ 2.2 นิ้ว แล้วทีนี้ครูใหม่ก็จะพาใช้โทรศัพท์คำนวณ เครื่องคิดเลขคำนวณนะคะ หน้าฝาเนี่ย ครูใหม่เคยบอกเพื่อนๆว่า 200 255เนาะ255นะคะมี255หลัก เราถักถึง9นิ้วนะคะและทีนี้เราก็มาบวก ครูใหม่บอกว่าแขนด้านข้างเนี่ย4รอบ รอบละ8หลัก เราใส่แข4รอบรอบละ8หลัก8 4เท่าไหร่อ่ะ8 4 32ใช่ป่ะ8 4 32บวก32เท่ากับ287 287หาร16นะ ได้ 17.93 93 เราตัดออกนะคะเอาแค่17เราจะถัก17หลักข้าม1รู17หลักข้าม1หลักนะคะเพื่อนๆเรามาทำกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ครบ17แล้วนะคะแล้วก็ข้าม1รูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 16 17พอครบ17แล้วก็ข้าม1รูนะคะ รูที่เราข้ามรอบนี้นะคะ เราจะข้ามอยู่16รูนะคะ ทำไมเราจึงต้องเอา16ไปหาร เพราะเราจะข้ามรอบนี้16รูนะคะ แล้วก็ถักไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 แล้วก็ข้าม1รู ให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะ 17 ข้าม1รูนะคะ ถักไปเรื่อยๆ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 นะคะ จนมาถึงสีแดงนะคะ จนมาครบรอบนะคะ แล้วเรามาเจอกันรอบหน้าค่ะ ครบรอบแล้วนะเพื่อนๆ เราถักข้ามรู16 หลัก 17 หลักข้าม1หลักนะคะ พอเพื่อนๆมาถึงสีแดงนะคะ ให้ข้าม1หลักเหมือนกันนะคะ ระหว่างตรงสีแดงนี้แหละ ตรงไหนก็ได้นะคะ ให้ข้าม1หลักนะคะ แล้วทีนี้พอเราข้ามเสร็จนะคะ ครูใหม่ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวทำให้อีกหลักหนึ่งกัน เพื่อล็อก กันหลุด แล้วทีนี้ครูใหม่จะพา อุตตาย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 ลมพัด เสร็จได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาไว้มาร์ก รูที่เราข้ามตะกี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราถัก อีกด้านหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เรา ไม่หลงว่ารูที่เราข้ามอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ใช้ได้เกาะมาร์กไว้นะคะ กันหลงนะ ตรงที่เราข้ามนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆหัดใหม่ทำใหม่เพื่อนจะดูไม่ค่อยออกว่าเราข้ามตรงไหนเราก็ต้องมา ทำวิธีมาร์กได้มาร์กไว้นะคะ ทำแบบนี้ปลอดภัยที่สุดนะคะ ไม่หลงด้วย ชัวร์ด้วย ตอนที่ครูใหม่หัดทำครูใหม่ก็ทำแบบนี้แหละ เพราะครูใหม่ดูงานไม่ออก แขอยู่ตรงไหนก็ดูไม่ออก เราข้ามรูอยู่ตรงไหนก็ดูไม่ออก ก็เลยใช้ สูตรของครูใหม่นี่แหละ ทำเองเลย นี่ค่ะ สีอะไรก็ได้นะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวนะ ได้เศษเราที่เรามีแหละ สีอะไรก็ได้ขอให้เป็นด้ายเศษ นะคะ ครบแล้วนะเพื่อนๆลองนับดูซิว่าเราข้ามกี่หลัก ครูใหม่เอา หาร16อ่ะ ในตัวที่เราข้ามเนี่ยทั้งหมดรอบนี้มันจะมีประมาณ16หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เห็นไหมคะ16ที่ครูใหม่ใช้16หารนั่นเลยค่ะ เพราะว่า เราเอา16หารก็คือเราอยากจะข้ามตัวล็อกนี้แค่16หลัก16โลนะคะ แล้วทีนี้พอเราถักเสร็จแล้วเราก็พลิกเอาด้านในออกมาข้างนอกนะเพื่อนๆ จะพาถักตัวล็อกแล้ว แต่เรามันจะ เอาออกมาข้างนอก ทีนี้เราจะถักย้อนสอนก็หมายถึงว่าเราก็ถักเดินหน้าแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราพลิกด้านในมาไว้ด้านนอกแล้วเราก็ถักปกตินะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะถักยากนิดนึงนะคะ ทีนี้จะพาเพื่อนๆดู ทีนี้นะคะ กล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่า จะเห็นไหม ให้กล้องโฟกัส เราจะเสียบลงรูนี้ เราจะไปโผล่รูถัดไป นะคะ โผล่รูถัดไป เราจะใช้เข็มเกาะได้ เห็นไหมคะเพื่อน เกาะได้ ดึงย้อนกลับมาทางเก่านะคะ มาโผล่ที่ตรงที่เราเสียบลงเลยค่ะ แล้วก็นี่ ถัก แล้วก็เสียบลง รูนี้นะคะ แล้วก็โผล่ มา แล้วก็เกาะเอาได้ นะคะ เอาใหม่ เกาะใหม่ ตัวนี้จะถักยากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ไปช้าไม่เป็นไรค่ะ นี่ แล้วเห็นไหมคะ รูหนึ่งมันจะมีรูเนี่ย อีกรูหนึ่งจะเป็นด้ายที่โผล่นะคะ นี่ แล้วก็ถักล็อกมา แล้วก็ให้เราใช้เข็มเสียบลงรูที่เมื่อกี้ที่ได้โผล่แหละเนี่ย ก็ถัก เห็นไหมคะ รูนี้เนี่ยจะเป็นรูที่เราจะใช้ เสียบ รูต่อไปนะคะ เป็นรูเดียวกับด้ายเส้นนี้นะ นี่เห็นไหมคะ รูเดียวกัน แล้วก็เสียบ เกาะได้ ค่ะช้าไม่เป็นไรนะเพื่อนๆตัวนี้เราไม่ต้องยังไม่ล็อกนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ถี่กันนิดเดียวเอง มันอยู่ใกล้กัน ถักช้าไม่เป็นไรนะคะ แต่ช้าละขอให้ชัวร์นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเกาะได้มาไม่หมดแล้วก็ถักใหม่เกาะเอาให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ดึงสุดเลย ดึงสุดเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปพันเราได้นะคะไม่ต้องไปเกาะได้นะคะเกาะมาได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงให้ทะลุเลยนะคะนี่ เกาะมา แล้วก็ทะลุเลย เกาะได้เป็นช่วงๆก็ได้ เนี่ยแต่ว่าให้ดึงทะลุนะคะ ถักมาเรื่อยๆเลย ตัวนี้ครูใหม่จะดึงแน่นนะคะจะไม่ได้ถักแบบหลวมๆนะคะนี่ ตอนที่เราเสียบลงรูให้เราเสียบตรงนี้นะคะรูเดียวกับที่ได้โผล่ขึ้นมานะคะเสียบลงแล้วก็โผล่รูถัดไปแล้วก็เกาะได้แล้วก็ดึงกลับนะคะ ทีนี้นะคะเราจะถักมาให้ตรงกลางระหว่างสี เขียวเห็นไหมคะเพื่อนๆทำไมครูใหม่ไม่ค่อยเห็นได้สีเขียวเลย นี่นะคะสีเขียว สีเขียวตรงนี้จุดนี้กับสีเขียวเขียวตรงนี้นะคะให้เราถักมาให้ถึงตรงกลาง ถักมาให้ถึงตรงกลางกะว่าถ้าอยู่ตรงกลางแล้วนะคะเพื่อนๆ กะว่าถ้าให้อยู่ตรงกลางให้เราข้ามหนึ่งรูปกติเนี่ยเราถักเราจะใช้เข็มเสียบลงรูนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะไม่เสียบรูนู้นเราจะมาเสียบรูถัดไปนะคะนี่ แล้วก็มาโผล่รูนี้แล้วก็เกาะได้ เห็นไหมคะเหมือนกับเราข้ามหนึ่งรูมันจะเป็นอย่างนี้กล้องมันโฟกัสไหมเนี่ย นี่ค่ะแล้วก็ถักไปปกติแล้วก็เสียบลงตรงที่ได้โผล่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เกาะได้ครั้งเดียวแล้วก็ดึงให้ทะลุเลยนะคะ ดึงให้หมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะครูใหม่จะพาล็อกแค่ไปกลับก็พอนะคะ นี่ ค่ะดึงให้สุดไปเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรงสีเขียวแล้วนะคะ ก็ถักไปปกตินะคะ ถักมาเรื่อยๆ มันจะถักยากนะเพื่อนๆตัวล็อกเนี่ย แต่ก็เราก็ทำไปช้าๆแหละ เพราะว่ามันกับว่ามันดึงมันกดได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันดึงให้ได้เนี่ยลอดทะลุหลายรูนะคะเพื่อนๆ ดึงให้ลอดมาได้ทีละรูละรูนะคะ นี่ ค่ะ ตอนครูใหม่หัดทำมันก็ทำยากเหมือนกันนะ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ กะว่าถ้าเราถักมาให้ถึงตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ข้ามหนึ่งหลักนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะข้ามแล้วนะคะ ปกติเราจะลงรูนี้ แต่นี้จะไม่ลง เราจะมาลงรูถัดไปนั่นเพื่อน เห็นไหมคะ เราข้ามแล้ว มันจะล็อกแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆถักไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะ เนี่ย ถักไปแบบนี้พอมาถึง2สีนี้แล้วก็เนี่ยตรงกลางแล้วเราก็ข้ามนะคะ ข้าม1รูนะคะ เพื่อล็อกนะคะ ถ้ามาดูฝั่งนี้เห็นไหมคะ มันจะเริ่มล็อกแล้วเห็นไหมคะ ถักไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจนรอบเลยนะ ไปจนรอบเลยค่ะ แล้วเรามาเจอกัน EP หน้านะคะ